พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการทำขนมวุ้นกัน
สวัสดีค่ะวันนี้เรา จะมาทำขนมวุ้นกันนะครับ
ของน้องพลอยเป็นรสอะไรครับ
องุ่นจะมีเป็นเลย
ของน้องพีชเป็นรสอะไร
สตรอเบอรี่ของพี่
Wow.
อ้าวขอดูของน้องพลอยหน่อยรสองุ่นสีอะไรครับ
มั่วดูข้างหลังสิ
เมีย
เขา
ว
เขาเขาให้เท
จุเมียว
ไอ้ผงเม็ดๆอันนั้นที่ขยับแบบนี้ สีเขียวไปใส่นะลงไปแล้วแล้วก็ใส่ให้เป็นเหมือนข้าวโพด
โอเค
มันก็ต้องใส่ให้มันเป็น
ใส่ในแค่ชิ้นเนี้ย แล้วเขาก็
จุ่งๆอ่ะ
ก็ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วพอแช่ตู้เย็นเสร็จก็ต้องตำออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้
โอเค ขอดูแม่พิมพ์หน่อยครับ แม่พิมพ์ของน้องพลอยเป็นแม่พิมพ์อะไรครับ
นี่ นี่แคตตี้
คิตตี้นะครับโอเค ของน้องพีทอ่ะ ขอดูขนมวุ้นหน่อย ขนมวุ้น
จะ
น้ำพลอยกดปั๊บอิดเล่นกันนะ
สีอะไรพีทพีทรู้จักสียังเนี่ย
บอกเล่นก่อนนะ
ของพีทสี แดงสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ แม่พิมพ์เป็นแม่พิมพ์เป็ด
แม่พิมพ์ฉก
ขั้นตอนต่อไป เทส่วนผสมลงในจานนะครับ ของใครของมันเลย
อันนี้อันอันเนี้ยน้ำพลอยรู้ว่ามันจะข้างในเป็นแบบไหนมันจะเป็นแบบนี้
ไม่ยอมที
เพราะว่าพีชแกะ น้ำพลอยไม่เคยทำยินนี้มาก่อนเลยอะแต่ว่าหนูอันต่อจากใบเทใส่ในจาน ก็ต่อจากใบเทให้หมดเลยหรือเปล่า
ใช่ เทใส่จาน แล้วเอาไปต้มในน้ำร้อนนะครับ
ไม่ ทำไม่ได้อ่ะ
มันก็ได้อย่างกับจานเลยอ่ะเฮ้ย
เทให้หมดเลยลูก
ไม่ได้อ่ะของหนูคอยหก
อืม อร่อย
ต่อไปของน้องพีชนะครับ
ตรงนี้ เว เอ้า
อ่ะพี่พลอยช่วยน้องเท
อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs>
เทน้ำมาสั่งกะทิลงไปค่ะ
พอ พอพอพี่พอเทนมหกพออย่าลืม เทให้มันหกด้วยเลยเราก็ได้กินเหมือนกัน
อ่าพีชช่วยพี่พลอยเทหน่อยครับ
หมดแล้ว
ค่อยๆเทนะลูก วุ
พีท
บ
อย่าเทน้ำสตรอเบอรี่ มันมันเลียกินไม่ได้นะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่เม็ดเม็ด ใส่ผงวุ้นลงไปเลยค่ะ
ใส่ผงวุ้นลงไปแล้วก็คนเลยนะคร
ใส่ทำเยัลลี่
บ
กลิ่นหอม
หักคนเลยครับ
กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน
อืมกลิ่นหอมมากเลย เหมือนกับเชอร์รี่
ไม่ใช่เชอรี่องุ่นอันนี้มันเป็นรสองุ่น หนึ่งด้วยกัน
เหม็นมาก
อืมก็หอมนะแต่ว่า
อุ้ย อะไรมันหอม
ส่วนอันนี้เป็นของน้องพีทนะครับ นี่ส่วนผสมเอาเทลงไปเลยครับ
เทผงก่อน
เอากะทิก่อนครับกะทิ
เอากะทิ เฮ็ดเทเลยเฮ็ดเพชรจะเพิ่งเทให้พี่พลอยเทก่อนเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวพี่พลอยเทพี่พีเท
โอเค น้องพีทเทเลยครับ
มันจะอยาก ไม่ เอาจะเปล่าทำไมเทผงลงไปเลย
ต่อไปก็เทผงวุ้นลงไปเลย
พี่เดี๋ยวพี่พลอยช่วยนะ
ปีด้วย ปีด้วย
โอ้
อ่าเอาไม้พายมาคนเลยครับไม้พายมาคน
ให้พายปิด
เหนื่อยอ่ะ
นี่
เอ้าจ้าไปดิ เดี๋ยวบายช่วยคนกันนะ
อ่าพี่พลอยช่วยคนก่อนครับ
มาแล้วคน
โอเค
เอามันเป็นสีชมพูแล้วก็สีม่วงแน่เนี่ย โอ้
คนเสร็จแล้ว เดี๋ยวพ่อเอาไปต้มให้นะครับ
แล้วก็เอามาต้มค่ะ ก็ทำผิดสิ
อันนี้ของน้องพลอยนะครับเราก็เอามาต้ม ตอนนี้กำลังเดือดผุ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 ด อันนี้ก็จะเป็นของน้องพีทนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเดือดแล้ว สีชมพูหวานแหววมากของน้องพีท
วันนี้เราจะมากินขนมวุ้น
ระหว่างที่รอเด็กก็กินไอติมกันอย่างเอร็ดอร่อย
ที่ เราทำขนมวุ้นก็มากินไอติมกันก่อนตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นมัชเมลโล่ส่วนข้างในเป็นไอติม
Wow.
นี่อีไหม เขาจะเอามัชเมลโล่กลับไป
ส่วน ส่วนข้างในของหนู
ของพี่เป็นวุ้น วุ้นหายหมด
ส่วนข้างในเหลือข้างในของหนูก็เป็นช็อกโกแลต
อะไรก็พี่ก็เขาเอาปกไปไหล ลองกัดดูให้หมดเลยดิกัดคำใหญ่ทำผ้าเย็นฟันให้ด้วย
นี่ไง
กัดคำใหญ่เลย ไม่เห็นเหรอ
หลังจากต้มเสร็จแล้วนะครับ อันเนี้ยจะเป็นของน้องพลอย
พีทหูหมา
สีม่วง
หูหมาพีทหล่นหรือเปล่า
นี่สีชมพูของน้องพีทนะครับ เราก็จะมาเท
โอเค
ลงไปในบล็อกพิมพ์นะครับ
หนู แกไม่ออกอ่ะ
คิดไวๆอะไรอีกครับ
อืม
พี่แกะอย่างนี้
เดี๋ยวพี่พลอยแกะให้ครับ
ต้องดึงข้างนี้ข้างนี้
อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย เบาๆครับเบาๆเบาๆเบาๆ ฉีดลงเบาๆนะ
โอ้ยร้อนร้อน
โอ้ยร้อนร้อน
พี่ลองจับตรงนี้ดิพี่ลองจับตรงนี้มันร้อน
นี
โอ้ย่ร้อนอ่ะ
อ่ะพอฉีดเบาๆมันต้องอุ่นๆนิดนึงครับ
โอ้ยร้อนร้อน โอ้ย โอ้ย
น้องพีทมาสองแล้วครับ พี่พลอยทำอะไรแอบกินหรือเปล่า
รสชาติเหมือนกับแอปเปิ้ลอ่ะ
พีทอีกอันหนึ่งครับอีกรูหนึ่งอีกรูหนึ่ง
อุ้ย
เปิบอันที่สามแล้วครับ
พอครั้งที่สอง ดี
พี่พลอยมาสามแล้วครับ นะครับ
อันนี้ของพีทอีก
อันนี้ของใครของใครสวยกว่ากัน
โอเค ผมพอไม่สวยปีไม่สวย
ของใครสวยอะครับ
ไม่สวยทั้งหมดเพราะว่าเป็นลายมือเด็ก
โอเคเราก็รอให้มันแห้งเอ้ยไม่ใช่ให้มันแห้ง เราก็รอให้มันเย็นนะเดี๋ยวเราก็เก็บไว้ก่อน ต่อไปก็เป็นของน้องพีทแล้วครับเดี๋ยวเรามาทำของน้องพีทกัน
จุดจุดจุดกัน
อันนี้ของใครครับอันนี้ของใคร
ปีด
ของพีทสีชมพูหวานแหววเลยอ้าว เราหยอด ลงแม่พิมพ์กันเลยครับ เพราะว่าของน้องพีทน่าจะเสร็จแล้วนะของพี่พลอยก็น่าจะเสร็จแล้ว อ้าวตอนนี้นะครับเสร็จแล้ว
เย้
ทีนี้เรามาแกะนะครับแกะใส่จานกันนะครับ
โอเค
แล้วก็มาชิมดูรสชาติว่า อร่อยหรือเปล่า ฝีมือใครจะอร่อย หรือรสชาติเค็มๆ
อุ้ย
อ้าวแกะใส่จานก่อนแล้วแกะใส่จานเลยครับ
เงา
สวยงามไหม
อุ้ย จึงมาก
อ่าน้องพีท
ใจ
พีทใส่จานพีทใส่จานลูก
ตอนนี้หนูจะเอาเป็ดก่อนเป็ดสวยงามนะพ่อ
เป็นสวยงามเหรอครับเอาเอาเอาซ่อมงัดลูกเอาซ่อมงัด
แล้วหนูก็เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน เอาข้ามน้ำส้มมาซ้ำเลยกัน นะ จะให้มันสวยได้ยังไง
ต้องให้พ่อช่วยแล้วแหละของพีทอ่ะ เอาของพี่พลอยเป็นไงบ้าง
ไป เงา
โหของพี่พลอยเละมาก
ใช่เอาเอาขนาดได้ไหม
เดี๋ยวพ่อต้องช่วยแล้วแหละ
งั้นหนู
เสร็จแล้วนี่ก็คือหน้าตาวุ้นของน้องพลอยกับของน้องพีทนะครับ
เมื่อกี้หนูจะเมื่อ งั้นหนูจะเอาให้พลอย
มันก็ดูเละๆนิดนึง เพราะว่าเด็กทำ แต่รสชาติเป็นยังไงมั่งรสชาติ
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวอ่ะน้องพีท รสชาติเป็นยังไงน้องพลอย เปรี้ยวไหม
กินแล้วชักหนัก
ช้างแงกๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บีบต้องบีบกินเลยนะ
บ๊ายบาย